พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประเทศลาวคือฮ้อนแท้ว่า ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า อยู่จนบ่ได้ เปิดแอร์ก็จนบ่ไหวสิเปิด คำสีก็มานอนเอาแถวว่า เปลืองค่าฟอกค่าไฟอีก ฮ้อน อากาศอยู่ลาวนี่ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า อีกประมาณ 2-3 มื้อนี่เขาโพสต์ว่าสิประมาณ 43 หา 45 องศาประเทศลาว โอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า มื้อนี้เฮาก็เลยมีวิธีมาคลายฮ้อน ทุกคนตามมา เย็นสดชื่นโลดมื้อนี้นี่ นี่
โอ้ ซื้อมาอาบบ่
ฮะ น้ำแข็งใส โอ้ย คักโลดนี่ ได้กินเบิดเฮือนบัดนี้นี่
บ้า
มา น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสเว้ย
แข็งใส
โอ้ หมอนี่คลายฮ้อนได้
ซื้อมากินหรือซื้อมาอาบ
กิน กินบ่เบิดเฮาก็ไปแจก
มาทุกคน
โอ้ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร รถไฟ
ตั้งขึ้นมุนงามๆ เบิ่ง ล้างอยู่บ่มือน่ะ
ล้างใช้มันเหนียวหนึ่ง อ๋อ น้ำแข็งใสบ่
กระเจ้าชนะ
กินอะไรล่ะบัดนี้
โอ้ สตักอยู่แล้ว
โอ้
อันนี้มันแม่นน้ำแข็งใสเด้อนี่
น้ำแข็งใสยังคือมาสู่แข้วพี่เลิกแท้
ฮะ
เป็นตาสิสู่แข้วเลยเว้ย
กลัวโมเมนต์น้ำแข็งหยำ
น้ำแข็งใส
แข็งหยำ
เขาเฮ็ดเป็นนาโนขึ้นหมอนี่ โอ้
โนโน
บ่เคยเบิ่งบ่
ต้องบดก่อนแข็งใส
บดอีหยัง อันนี้เฮายังสิหยำอยู่
ก้อนซะนี่แข้วสิบ่หักหัวหยำนี่
โอ้
ฮ้องกันมากินที่ทางไหน
ใครเนี่ย
มือเปียก โตโต้ใคร
เจาะนม เบิ่ง เบิ่ง
แข้วนะ
มือเปียกนี่นะ เข้าใจบ่ มือเปียกมันหลุด
บ่ได้เว้ย
มาน้ำแข็งใส
ได้บ่
ได้แล้วเนาะ เพราะว่ายูทูบเบอร์ 70,000 ซับนี่ ก็เลยใครได้นะ อาจจะแก้ว แก้วหนึ่งพอเนาะ
แล้วแต่จังหวะมันไหน
นมนำเด้
เออ นมก็เจาะหูเลย เบิ่งเด้อ ใกล้ๆ โลด
เอา ที่คลายฮ้อนทุกคน บ่ได้บ่
เบาหวานถามหา
แต่ครับผม
น้ำแข็งใสเด้อนี่ คันอยู่อเมริกานี่สบายเลยเด้
ครับ
เพราะว่ามีหิมะเด้
โอ้
มีแต่เอานี่ไปลวดลวด ไปอเมริกามันสิถือแต่อันนี้ไป
พอแล้ว ฮอดแล้วบ่นี่ เออ เจาะกว้างๆ มันจะคัก
คักได้นี่ เห็นบ่นี่ ตา ตา โอ้ โอ้ อมไปมี ตา แข็งใส ใสสุดยอดอยู่แล้วนี่ คลายฮ้อนดีๆเปิดมามากเลย คันซื้อนึงว่าเท่าไรนี่ครับไปขายหรอกขายตามบ้านนี่
ตื้ออยู่แล้วนี่
ถาม หน่อยที่ถามแม่ใส่ป่าน
จอกละ5,000เนาะซื้อน้ำแม่ใส่ปานมานะ
โอ้อันนี้บ่แม่น กำไรงามเลยนี่ ตา ไอ้ตามึงกินนี่ ตา
เออกูเสียดมาห้องเขาไป กูไปห้องคน
ปู
ไปมันติละ โอ้น้ำแข็งใสไปว่าอันนี้เขาบอกน้ำแข็งใสเนี่ย
อ่ะ
น้ำแข็งใส
ปีโป้มาหน่อยตาปีโป้มาใส่ไปที่ขังเลยนี่
พี่โป้ตุ้ย
โอ้ยถ้าปีโป้กูสิเห็ดพูนถึงพี่เลยสมหัวพี่เลย
กูจะบ่ได้ไปกวดบ่เว้ยมื้ออื่น <laughs> เบิดนี่จะบ่ได้ไปกวดบ่
เป็นไง เมื่อวานมาเมื่อวานถามหา
ด่าถึงใจ
ไปเบิ่งนะตุ้ย
นี่ตากินแห่งตุ้ยด้วยนี่
โอ้ขายห่อนดีๆเดี๋ยวนี้น้ำแข็งใสแบบใหม่
มาตุ้ย ได้มาได้
ได้มา
โอ้ยไอ้ซี่นะ
โอ้ โอ้ยหมอนี่เป่าเว้ย
เป่าแล้วเนาะอารมณ์ลง
โอ้พอแล้วนะ
เมื่อไหร่ได้
เบิ่งสภาพเนาะน้ำแข็งใส
เอา โอ้แข็งใช่
โอ้
ย่อจะมาขึ้น
โตมาห่วย
ไปเบิ่งนั้นลูก
กินได้แล้วบัดนี้
ยังไปเบิ่งนะ
บ่วงเลยไปบ่วงตา
บอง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 
ว้าว
ว้าวมันเอาว้าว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 
เอามา 3 4 5 อันลูก
มาใส่นี่เนาะ
ปรีโปรทุกคน
อู้ ดูดีว่ะ
หักไว้
โอ้
น่ะเห็นบ่
ห้องไทยบ้านมากินน้ำตีบ่บดเลยนี่
น้ำตาลนี่ไปสอบ ก่อน
นี่
น้ำแข็งใสแบบ เด็กน้อยเห็ดไปแจกหน่อยเขาคือสิมักนะ
เดี๋ยวมันบ่ได้ดอกเด็กน้อยเขายำบ่ได้นี่
มันต้องมีบดด้วย
มันเป็นน้ำสโลนุ่มเลยนี่คันเฮากินนี่หายใส่จอกนั่นนี่ตักใส่จอกก็ได้เลย ว่าตักใส่จอกก็เป็นยังไง
เนี่ยมันง่ายสบายเนาะ
โอ้งามเว้ย ใส่นี่ไฟให้งาม เนาะ
ได้เอิ้นแม่จะมากินไหม
อันนี้น้ำแข็งใสภูเขาไฟเลยนี่
เอิ้นแม่จะมากินได้
ได้ห้องหน่อยไป เอิ้นหน่อยไปเอิ้นหน่อยมากินไป ไปได้
เขาเห็ดแบบสะอาดถึงรักอนามัยนี่
หน่อยสิ
เอิ้นแม่เจ้าหน่อยตา
หน่อยกินใสกินแข็งใสสิเด้อ
ตาเอิ้นแม่เจ้าหน่อยตา
ได้อีกแล้ว
ตาเขาว่า
เขาไม่บอกว่าได้
ได้ ได้ยัง
ห้องน้อยมาห้องน้อยมา วันด้ากับหน่อยก็ติดกันสมัยกับลูกนะ
สูตรนี่เคยเห็ดตอนนั้นเนาะ800,000 วิว
เป็นไง
ตอนนั้นกูเห็นใส่อ่างสูบเลย
เอออ้างสูค่ะตั้งแต่ลูกกินอยู่
เต็มอ่างสูบเขาไปนั่งกินอยู่นะเลย ยำหอนคือกัน
แก้เบิดบัว ป้าเอาได้ดิน้ำ พอละ โอ้ได้มาพี่มาทางนี้ มาทางนี้มา
น้ำแข็งใส อู้สีสันดูใสอยู่เลย
โอ้ทุกคน
ฮ่าเอาไว้หน้าบกนี่
เอายิ้ม
น้ำแข็งใส
ได้ยินป่ะ
เขาไปกินเบิ้งตา
อ่ะ
กินไหมตา
โอ้ คักเว้ย มาเด้อมาเด้อทางในมา ใส่สองอันนี้จะมาเนี่ย โอ้คักได้เลย
เหมือน เรากินกับปีโป้เนาะ
น้ำแข็งชมันเกิดน้ำแข็งใส โอ้ใครห่อนได้นี่
เลย
เออเสียหาย
อ่ะบวกไปอีก ไม่หา
ใครห่อนดีๆเลย
แล้ว
ไม่ได้ได้อีบ่ คืออีบ่
ได้เลย ก็นุ่มเลย
ฮะ
นั่งกินจน12 โมงคืนบน
บอกว่าเอาใส่กระติกคนๆนี่เป็นน้ำตักที่ใส่จอกนี่ครับก็ได้นี่
เป็นน้ำรูนบ่
หมด ก็น้ำซื้อนี่ใส่กับนมน้ำได้
แม่เพื่อซุกแม่ซุกเห็ด
แล้วก็มาแก่นี่
แม่เรียกกันสัก
กินได้เลย
มันบ่ทัวกันได้
อืม
แม่เรียกกันเนาะ
สุดนุ่ม
บอกของเพื่อนซุกมันมุนมาเลยน้ำแข็ง
น้ำแข็งมันมุน
มันมุนไหน
นี่นั่น
นี่มันบ่มุนตัวนี้
เฮ็ดได้ เจ็บป่ะ เจ็บป่ะ
ไปกินแต่น้ำมัน
ใครห่อนหรือว่าห่อนกว่าเก่าวะ ได้อยู่นะนี่ เอาถอไปยังว่าถอตัวบรรดาซื้อมาเด้สีเขียวดูดทีละอัน
นี่ของบริบวง
ได้เหรอ
กินแต่น้ำมันหรอ
อ๋อสูตรไข่ห่อนเนาะ
บ่วงก็จะเบื่อ
บ่วงไม่ใช่เลย
บ่วงสีดาเอาวะ
เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งขนาด เอาไหมตาแซ่บบ่
2 2 3มาได้อีกคนนะ
น้ำแข็งใสเนาะทุกคน ไข่ห่อนไข่ห่อนดีๆเลยนี่
อร่อย
อร่อย
อะไรด้วย
อร่อยวะเนี่ย
อร่อยกินนม
เนี่ย
สุโร
อร่อยนี่
น้ำแข็งใสเออให้มันดูดีเลยดีเลย
สโลนมดิ
ข้าวเหี้ย
ก้อยคือสมปูนนี่โอ้คันเห็ดขายนะคือตะกี้จะทง500 1,000ได้ขายเด้นี่
ข้าวเหี้ยเหี้ย
ขายกับรายงาน
เที่ยวมันมาปนกัน
บ่มี ก็ได้อยู่นี่แม่จะบ่กินบ่ตะ
น้ำแข็งใสนี่สู้แขวขนาดเว้ย
ได้อยู่ได้
เพราะมันได้หย่ำเนี่ย
ของบดมุนไปนี่
นะ มานี่นะนี่อาป้าป้าป้อน
มาบอก
ให้หน่อยป้อนหน่อยป้อน หน่อยป้อนมันนะ
เนาะ
เดี๋ยวเนาะ
ที่จะไปโทษเลย มันเปื่อยอยู่พี่บ่ได้
โอ้โหน้ำแข็งยักษ์โอ้ น้ำแข็งใสยักษ์
มื่นมาสันมาสีเลยพาไปกวน
ยังเบาหวานบ่
บอกว่า
น้ำแข็งใส
ก็เอากระติกมาใส่นี่นะแล้วก็ตักใส่จอกกินนี่คักกว่าแล้วเนี่ย
เป็นไปเลยเนาะ
มีบอกกระติกนะ
นี่หมอทอบมันนี่
ใส่ บนะกระติกอ่ะ
เนี่ย
กระติกลงแรงนะ
บ่มีหรอก
งูอยู่อ่ะ
นี่เหรอ
แซ่บคือกันไหนในการเสือบ่แซ่บเด้อทุกคน เอาไปเฮ็ดเบิ่เนาะ
นี่หมอ
มันเป็นสูตรหรือว่าคันอยู่อเมริกากะบ่ต้องหาน้ำก้อนก็ได้เนาะหิมะตกแล้วก็ก้องๆขึ้นแล้วก็เอานี่เฮดบอยนี่
เออหิมะตก
ไปยัดใส่รถเฮดบอยยัดใส่
นี่มามันสีนี่นะเว้ย
อุ้ยทำอะไรบ่อยเงินกัน
มันสีอันนั้น
แซ่บเลยบ่เคยกินเลยก็คือน้ำก้อนนั่น
มันสี บ่มันมีนะมันบ่สะอาดมันมีสารเคมีเลย
มีบริษัท
ใครบอกมา
บ่ว่าเหมือน
น้ำแข็งใส่
นาทีจะเป็นข้าวปอกข้าวพัดเนาะ เต็มบันเนี่ย
มันเป็นมันสูงเลยตัวนั้น
เฮ้ย
มันคลายห้อนเด้ตัวนี้วิธีคลายห้อน ไอ้เจ้า หัวเอาหมออะ มาใส่ คนๆแล้วก็ตักกินเอา
แบบว่า อันนี้มา
หม้อเล็กให้มันแซ่บ
ล่างไว้
ไม่ใช่หรอกจี
เมื่อเขาล่างงุ้มเมื่อไหร่
เปลี่ยนไปโซโลนมเนาะเบิดแหละ เอาไปยายไทยบ้านกินก็แซ่บกัน พวกคำเป็นน้ำนี่ก็แซ่บ มีแนวตักไปเลยแนวตักอันนั้นเลย
เรียกดูอยู่
จะใส่เอาไปโป้ใส่
เทนะพอดีเหียเบิดเท
ตักเอา
อันนี้ตัก
แนวตักอันนั้นดิแถมอันนี้
โอ้
ตัวนี้
พี่นุ่มนี่พี่เบิด
มันไหลลงพื้นนะมันผสมกันอยู่ ให้มาตักไอ้เจ้า
เสียดายแล้วเสียดายเงินเด้ เดี๋ยวไปเห็นมากก็เสียดายเงินวันนี้ ตา เดี๋ยวเสร็จกระแลมให้นี่ตาเนาะ น้ำก้อนยังหลายอยู่ตาเดี๋ยวเสร็จกระแลมให้กิน
เออ เบิดไอ้ตาจะคอมัน เห็นยังอีกแล้วเว้ย
ฮะ
เห็นยังอีกแล้ว
โอ้ยมันเป็นวุ้นมันเป็นวุ้น
แค่ห้อนอีกแล้ว
นี่ที่น่ากินเนาะ
ไอศครีมวุ้นตัวนี้
ใส่
ลูกจับเบิ่งแล้ว จับเบิ่งแล้วมันเป็นวุ้น
หมองต้า นี่เห็นหนอมันกล้ามเลยมันจะเป็นแบบกระแลมแบบอยู่ห้างเด้
โอ้ หลังจากยังบ่แล้วอยู่บ่อันสโลนม
เสียดายน้ำก้อนเนี่ย
มันก่อนก็เอาไว้กินตอนนี้
เป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นวุ้นเลยฮะคุณจับเบิ่ง
บ่มึงใส่แป้งวุ้นบ่
บ่หนา
ที่ได้ซะ
เอาเกลือใส่กับอันไหนดิ
เกลือมัน โอ้
นั่นนี่มันก็
เดี๋ยวใกล้จะเป็นมาแล้วนี่
แล้วสิไปเอาบัวก่อน
บวงมาขูดเลยแล้วนี่เป็นกระแลมแล้วนี่
บ่ได้นะ
ฮะ
บ่ได้นะ
ได้นะนี่
เมนูคลายฮ้อน
แห้งห้อนกูเก่าเมื่อยใส่ให้งานหลาย เฮ็ดให้ไม่ตา ได้นะนี่เห็นบ่นี่
ความเย็นมันต้องถึงไหน
ถึงแล้วนี่
ความเย็นยังมาถึงเห็นไปเรื่อยๆประมาณ30นาที เห็นแห้งแล้วมันสะมันใช้เวลาได้ก่อนกาม
ฮะ กล้ามเลยนี่ ตา
นี่ตัวนี้กล้ามแล้วนี่ นี่มานี่ นี่กล้ามแล้วแข็งเลยแข็งแล้ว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  มึงสาตัวนี้ไปนี่บิ๊กสาตัวนี้ไปใส่น้ำ เออเด้กล้ามแล้วกล้ามแล้ว สามารถได้แจกอะ เด้
ได้นะนี่กัน มึงลองดู มีแต่แนวคักๆเว้ย
นะปลายมีดนะ
โอ้โหได้แล้วเป็นกระแลมเลยนี่
ปลายมีดนี่เฮ้ยนี่บิ๊ก ปลายมีดนี่ขีดก่อนนี่
โอ้กล้ามแห้งเลยนี่สิ
นี่นะปลายมีดนี่ขีดก่อนนี่ห่างเห็ดบ่ได้ไปทางเห็ดมันงามๆนะนี่ตัดนี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่
ใส่ซิมนะ
เฮ็ดตาบ้างให้พอจะเฮ็ดก่อน โอ้
แซ่บ
ได้เป็นกระแลมเนาะ
โอ้เสียงงามๆก็บ่ กูตัดงามๆจังคัก
กล้าม เปิดห้านกระแลมได้เลยนี่
เบิ่งจุดก่อนมีดนะเบิ่งก่อนจุดก่อนมีดมันสิถือมือกู
แซ่บ
เออ หามันได้กินนะฮะ
มึงได้นี่
ผมกะไปเช็ดให้เอาไปกินกับไก่อยู่ในหู
เอาได้กินนี่
เอาซะหน่อยหู เป็นซื้อกระแลม เห็นหรอ
อันเอาถ้วยตัก
นี่
เอาไป
ห่อนี่เลยเราต้องปรุงก่อน
นี่นมนี่ไทยนมนี่หวดใส่นี่
ตา เอาไปไหนกู เป็นเซยเนาะวิธีเห็ดกระแลม
ลองไปเห็นเบิ่งทุกคน
แต่กูนี่ฮ้อนกูเก่า ลูกนี่เศร้าฮ้อน คันซื้อนี่ก็หลายแสนเลยนี่ ซื้อน้ำก้อนทั้งหมดเท่าไหร่40อะไรอีกแสนคือกัน ว่าสิตักให้ไปกินกับได้ยังไง อ๋อ
พอได้เล่นกับลูกเลยเนาะ
เอาจะเอาตัวนี้เอาใหญ่เลยเอา ไปเอากินกับหน่อย
ชิมหน่อยอยู่ไหนเด้อไปยัง
ไป
โอ้ยถือได้อยู่บ่
ผูกง่ายกันอยู่ พอเดี๋ยวตา
ยังยังยัง
ไปแล้วบัดนี้
ยังไป เออ
เอามือใส่ยังแข็ง
โอ้ยเห็นยังดีวันนี้เนาะ
อ๋อโทษ
กินยังเข้ามา
ยังเลย ยังเลย
เย็น
ใครกับตัวมันนะ เดี๋ยวโตใครให้ ไปหน่อยไป
ไป บายทุกคนเจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าเนาะใครอยากลองเห็ดก็ไปเห็ดเบิ่งน้ำแข็งใสคลายฮ้อนแต่ว่าคนเห็ดในฮ้อนกว่าเก่าคนยิกกินเนี่ยก็คลายฮ้อนบ๊ายบายท่านมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ทุกคน ฮ้อนเลยนะบ๊ายบายเด้อ